สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณปู่ซามูไร หรือว่าคุณปู่ ซูโม่ จากแดนปลาดิบหรือว่าจากแดนอาทิตย์อุทัยครับ หรือว่าจากแดนซากุระ นี่ครับกำเนิดที่ญี่ปุ่น kobelco ยูตานิ kobelco SK 120-1หรือว่ามาร์คทรีครับ สีเดิมๆนี่สีเหลืองกล้วยหอม เล่นบอลลึกนะนี่ ไม่ลึกแต่ว่าสองชั้นนะพี่น้อง มันอาจจะเป็นคูสระที่สูง อาจจะสระเก่าตรงนี้ โอ้รู้สึกว่าจะมีน้ำออกเนี่ย ติโท เครื่องยนต์ดีมากครับ ไม่มีควันเลย CBD 1 4สูบเทอร์โบ Direct Injection นะครับ โอ้ อาจจะถูกใช้งานมาเยอะ แต่ก็ยังเปรี้ยอยู่ครับนะ แอร์เย็น โครงสร้างดูดีครับ แต่ก่อนก็เป็น kobelco ยูตานิ นะครับ ซึ่งผลิตที่ญี่ปุ่น นะครับรุ่นนี้ ถูกใช้งานที่ญี่ปุ่นก็หลายปี แล้วก็มาอยู่เมืองไทย นะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมนะครับ ใช้ดีต้องใช้ดี ประหยัดใช้ดีแล้วก็ซ่อมง่ายดูแลง่ายครับ เครื่องยนต์อีซูซุครับ CBD 1 มี CBD CBG ถ้า CBG ก็จะใช้กับ ฮิตาชิครับนะ CBG 6BG นะครับ แต่ว่าถ้า Mark II Mark III Mark 1 ก็จะใช้อยู่ CBD 1 ครับนะ ปั๊มก็คาวาซากิ K3V63 นะครับ น้ำหนักตีไปเลย 12 ตันครึ่งตัวนี้120ครับเทียบเท่า120เจอเหนียวหนืดครับ เมื่อกี้เนี่ยแกผ้าฟันเซ็ตมาใหม่แล้วแหละ อ้าวอีซูเดก้าครับ195สบายมากครับ ไบเทค50 เซน roller 6 ตัว carrier 1 ตัวครับ ตัวเดินไฮแดดหรือว่าไฮดาร์ก เครื่องดีมากครับ <laughs> บูมอาร์มบูมก็มีปะธรรมดา อายุอานามไม่ต่ำกว่า35 ปีครับถึง40 ปีนะน้องหรือว่าจะ40 ปีอัพนะ Mark Three แต่ว่ายังมีความเร็วสูงมีความจัดจ้านในตัวครับ มีความขลังอยู่ในตัว ไม่ใช่ไม่แข็งนะเหนียวหนืดเนี่ย นี่ก็น่าจะ100 กว่าเที่ยวครับนะวันหนึ่ง ท่านใดชื่นชอบ ก็ยังมีนะครับยังมี นะเก่าไทย ยังมีปล่อยอยู่ นะครับ ประหยัดเชื้อเพลิงดูแลง่ายรักษาง่าย นะครับ แต่ถ้า Mark Two จะสีมะปราง วันนี้ก็ชั่วโมงนี้ก็น่าจะได้แล้วครับวันละ โอ้หักค่าใช้จ่ายก็ วันละ 7-8 พันเลยพี่น้องช่วงนี้ หน้าแล้ง Mark Three ก็จะมีไฟท้ายแนวยาวตระกูลโกเบ ว่า kobelco ครับนะ Mark Two ก็มี จะแนวตั้ง แล้วก็ Mark Three Mark Five Mark Six Mark Eight นะครับ Mark 10 มีหมดครับ ยกเว้น SM นะ อึบ โอ้เฟรมยังไม่มีผุนะครับ ยังเปรี้ยอยู่ น่าจะงานเที่ยวเลย นี่ครับฟุตบอล ระดับแล้วก็ เป็น2ระดับนะครับเนี่ย ก็สร้างหรือว่าผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ คนผลิตน่าจะไม่อยู่แล้วน้องคนสร้างน่าจะไม่อยู่แล้ว เพราะว่านี้เป็นรุ่น3นะปัจจุบันเป็นรุ่น11แล้ว เป็น104ครับนะ104 LC รุ่น11ก็ยังเป็นรถตลาดนะครับรุ่นนี้ ยังหากันให้ว่อนอยู่ ที่ขนาด ได้จะ เบียด40 ปีแล้วน้อง ยังแจ๋วครับยังแจ๋ว ส่วนการดูแลรักษารถเก่าก็ต้องเช็คน้ำมันเครื่องทุกเช้านะพี่น้อง โอ้ ผมไปรีวิวมุมนั้นไม่ได้เพราะว่าแดดมันส่องมาพี่น้องอาจจะ ภาพไม่สวย เลยต้องมันจะย้อนแสงครับ สลักตรงนี้เนี่ย ขัดเกลากันครับ บุ้งกี้นี่น่าจะเล็กไปหน่อยครับนะเล็กไปหน่อยน่าจะซื้อมาใส่ใหม่ ฮึบ โอเค safety ดีครับเอาดินกั้น โอ้นี่ถ้าทำสีสัก 20,000 นี่เปรี้ยเลยครับนะ ตกแต่งไฟอีก รอเลยแล้วครับ ความเร็วสูง เครื่อง Isuzu ปัจจุบันก็ใช้104 LC รุ่น 11 ก็ใช้ Isuzu ครับนะ แต่เป็น Common Rail อันนี้เป็น Direct โอ้ มีน้ำนิดๆครับเดี๋ยวดู โอ้นั่นน่าจะน้ำออกครับ ฮะ ยังโอเคครับนะ อ๋อ คันนี้ตัวเดินก็ เป็นไฮแดนนะครับว่าไฮดาร์ก แล้วแต่จะอ่าน แต่ถ้าเสียก็ไม่ต้องไปซ่อมพี่น้องตัวเดินนี่เปลี่ยนใหม่เลย ใช้มอเตอร์เก่านะครับ ตัวเดินก็อยู่ประมาณ 20,000 อาจจะ 18,000 20,000 แล้วแต่นะครับ ใช้ยาวเลย มอเตอร์ตัวเดิมครับ ส่วนปั๊มก็ถ้ามีปัญหานะครับก็ยกเลยยกลูกก็ 30,000 กว่านะครับ เป็นปั๊มจากเกาหลีและจากจีนก็ใช้ได้ ปั๊มแดงเขาเรียกปั๊มแดง อย่างอื่นก็ไม่นะครับเอวมีปัญหาก็สอบถามได้พี่น้องอยู่ประมาณ 30,000 นะครับเอวหลวม ส่วนโซ่ก็เส้นละ 20,000 นิดๆโรลเลอร์ก็ลูกละ1,000 กว่า สอบถามได้ครับหรือว่าเข้ามาดู YouTube โอ้ตัวหนังสือ ยังเปรี้ยเลยครับ ดินนี้จะ เอาไปถมนี่เต็มไวครับ อยากให้พี่น้องได้ชม จะย้อนไหม ตรงนี้มีน้ำแต่นี่น้ำไม่ออกครับ <laughs> กั้นไว้ก่อน ช่วงนี้หมอกควันก็จะมีบ้างครับ โอ้ โอ้ ควันขาวแล้วครับ เจ้าฮีโน่ ธรรมดารถดำก็ควันขาวก็น่าจะมีปัญหานิดนึงนะครับ แต่ยังใช้ได้ สนใจสอบถามได้นะครับ หรือว่าเข้าไปดู YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ excavator truck 0982723752 ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ